พลพรรคนักปรุง
ปรุงอาหารกับนักปรุงรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับ เมนูนี้ขอทำคนเดียวบ้างดีกว่าครับ เป็นเมนูพาสต้าแบบที่ผลโปรดปรานเด็กๆนะฮะจะชอบทานชิคเก้นพาร์เมซานชิคเก้นพาร์เมซานเนี่ยครับจะเป็นไก่ทอด แล้วก็มีหน้าเป็นชีสนะครับรับประทานกับซอสพาสต้าแล้วก็มีพาสต้านะครับแต่พอเราโตขึ้นมาเราก็อยากจะ adapt แล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นเวอร์ชันที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น โดยมีรสชาติที่จัดจ้านมากยิ่งขึ้นครับเมนูนี้ชื่อว่า Spicy Chicken Parmesan Pasta ครับ เอาละครับก่อนอื่นนะฮะเรามาเริ่มจากส่วนประกอบของไก่กันก่อนนะฮะใช้สันในครับผม จะเป็นส่วนที่ ไขมันน้อยนะครับเราก็หาถุงพลาสติกเนี่ยครับทุบให้แบนนิดนึงนะฮะเกล็ดขนมปังที่ใช้นะครับถ้าเกล็ดขนมปังของเราใหญ่เนี่ยพลแนะนำว่า เราทุบให้มันแหลกนิดหนึ่งเกลือที่ไก่นะฮะ พริกไทยครับ ทั้งสองด้านนะครับผมเสร็จแล้วนะครับแป้งแห้งครับ ชุบไข่ครับ ชุบเกล็ดขนมปังครับ เวลาที่เราชุบเกล็ดขนมปังเนี่ยนะครับแล้วเพิ่งใส่เข้าไปเราพักแป๊บหนึ่งให้เกล็ดขนมปังเนี่ยเขาติดดีก่อนถ้าคนตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเกล็ดขนมปังมันจะหลุดครับเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับเราค่อยพลิกด้านครับ ทอดไก่ของเราให้สีสวยนะครับแล้วก็กรอบดีใช้ได้แล้วฮะ นะครับนำขึ้นมาพักนะครับ หลังจากที่เราทอดไก่เสร็จดีแล้วนะครับเราก็จะมาต้มเส้นพาสต้าพาสต้าที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะผมจะใช้เป็นเส้นที่มีชื่อว่าเพนเน่ริกาเต้นะครับตัวเส้นของเขาเนี่ยนะครับนอกจากมีลักษณะเป็นข้อๆแล้วคำว่าริกาเต้เนี่ยเขาสื่อถึงความหมายตรงที่ว่าเส้นเนี่ยนะครับจะมีริ้วๆนะฮะลองสังเกตดูนะฮะเห็นปะครับที่เป็นลายทางเหล่านี้ครับจะทำให้ซอสพาสต้าเนี่ยสามารถเกาะที่ตัวเส้นได้ดียิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราจะใช้เพนเน่ริกาเต้ตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบกรัมใส่เกลือนะครับผม ใส่เส้นเพนเน่ของเราลงไปต้มนะครับใช้เวลาในการต้มสิบนาทีครับพาสต้าตัวนี้เขาจะมีชีสอยู่ด้านบนด้วยนะครับให้เราเปิดเตาอบไว้โดยใช้โปรแกรมย่างนะครับโปรแกรมย่างก็จะเป็นแบบไฟบนอย่างเดียวเลยแล้วก็ร้อนแบบร้อนสุดๆนะครับปกติแล้วชิคเก้นพาร์มาซานเนี่ยนะครับเวลาที่เขาทานกับพาสต้าเขาก็จะใช้ซอสมะเขือเทศแบบรสธรรมดาทั่วไปนะครับประมาณอันนี้ฮะบาซิลิโกเป็นซอสพาสต้าที่มีรสชาติของโหระพานะครับแต่วันนี้ผมจะเพิ่มความ เผ็ดร้อนเข้าไปครับนะฮะโดยการที่ใช้นี่ครับอุปกรณ์ที่เหมือนใช้ในอาหารไทยเลยนะครับพริกครับผมถ้าชอบมากก็ใส่ไปห้าเม็ดเลยก็ได้นะฮะวันนี้แบบพลขอเผ็ดปานกลางแล้วกันสามเม็ดนะครับใส่ลงไปในครก เพิ่มรสชาติแบบจี๊ดๆนิดหนึ่งนะครับ caper ครับผมเราเอาแต่เนื้อเนื้อนะฮะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แอนโชวีนะครับปลาเล็กปลาน้อยในน้ำมันเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปตัวสองตัวได้ครับ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะตำแล้วให้มันละเอียดง่ายๆเนี่ยใส่เกลือ ใส่พริกไทย เรียกว่าปรุงให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ เผ็ดแล้วมันต้องมีหวานด้วยนะครับผมใส่น้ำตาลทรายแดงสักประมาณสองช้อนชาครับเสร็จแล้วนะครับก็โขลกสิครับ เราก็แบบเนี่ยฮะ โอเค อุ่นซอสให้ร้อนดีครับอย่าลืมใส่เครื่องที่เราได้โขลกไว้ลงไปด้วยครับผมความร้อนก็จะยิ่งเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับซอสของเรา นอกจากความเผ็ดร้อนแล้วนะครับวันนี้เราจะใส่มะกอกดำครับผม ใส่ลงไปสักประมาณ ครึ่งกระป๋องนะครับหรือแปดสิบกรัมมะกอกนะครับกับรสชาติของซอสมะเขือเนี่ยเข้ากันได้อย่างดีทีเดียวฮะเวลาที่เราซื้อมะกอกก็เลือกที่ดีเมล็ดเท่าๆกันเนื้อไม่ยุ่ยนะฮะ ตอนนี้เส้นพาสต้าของผมก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันครับตัวซอสของเราใส่ลงไปเคล้ากันเลยครับ เราใส่ภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้ครับ เราสามารถทำเป็น portion เล็ก portion ใหญ่ได้หมดนะครับไก่พาร์เมซาน อันนี้เป็นชีสมอสซาเรลล่าสดนะครับ สุดท้ายนะครับโรยด้วยชีสพาร์เมซานครับ เรานำพาสต้าเข้าไปย่างในเตาอบฮะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะเราต้องการแค่ให้ชีสด้านบนละลาย ประมาณสามนาทีก็ละลายดีแล้วครับ เวลาที่เราเปิดโปรแกรมย่างไฟบนเนี่ยนะครับให้เราดึงอุณหภูมิขึ้นสุดเลยนะครับชีสจะละลายเร็วๆนะครับเอาละใช้ได้แล้วครับผมอันนี้ก็เป็น portion แบบรับประทานคนเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น portion แบบเสิร์ฟรับประทานกันหลายๆคนนะฮะจุดเด่นของเขาเนี่ยครับมันอยู่ที่ตรงด้วย chicken parmesan เนี่ยครับ มันจะมีทั้งรสชาติของชีสพาร์เมซานนะฮะแห้งๆตรงนี้ แล้วก็ ชีสที่เหนียวเหนียวยืดๆเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นมอสซาเรลล่าสด แล้วก็มะกอกนะฮะ ประสานกันในคำเดียวว้าวจะเป็นยังไงต้องชิมครับ ทานลงไปหนึ่งคำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเพลิดเพลินทีเดียวครับมันเหมือนเราได้เนื้อสัมผัสหลายๆอย่างและทีละอย่างนะครับไก่เนี่ยนุ่มมากชีสมอสซาเรลล่าสดก็ต้องบอกว่ารสกลมกล่อมเนียนๆนุ่มๆไม่แรงเกินไปนะครับส่วนตัวซอสของเราก็จัดจ้านทีเดียวครับและเส้นพาสต้าก็สุกกำลังดีมะกอกก็เสริมรสชาติให้ทุกอย่าง perfect ครับและนี่ก็คือเมนูสุดท้ายที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับกับเมนูพาสต้าที่มีชื่อว่า Spicy Chicken Parmesan Pasta ครับ และสำหรับสัปดาห์หน้านะครับพลและนักปรุงรุ่นใหม่เตรียมสูตรสร้างสรรค์ดีๆไว้คอยคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายทีเดียว อย่าลืมนะครับ กลับมาพบกันทุกวันพฤหัสและศุกร์เวลาใหม่ของเรา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง
เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับ ชมรายการพลพรรคนักปรุงจบแล้วไม่อยากจะพลาดอีก ง่ายนิดเดียวเองครับ Subscribe สิครับ